สวัสดีครับ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชม วิธีการ วางระบบน้ำครับ เดี๋ยวจะวางกันอย่างไร มาชมด้วยกันครับ ครับก็ ลุงบุญก็มาแต่เช้านะครับวันนี้ การวางระบบน้ำก็ใช้แป๊บ นิ้วครึ่งนะครับใช้แป๊บนิ้วครึ่ง ก็ต่อ เอาไว้ตรงนี้ไว้วางเครื่องดูดน้ำนะครับก็ดูดน้ำในลำห้วยนะครับ ก็ใช้แป๊บเดินขึ้นไปท้องร่อง ที่เราทำการปลูกมะละกอนะครับ ก็ ทุก ร่องนะครับลุงบุญจะใช้ วาล์วน้ำ ปิดเปิดเอาไว้นะครับจะใช้วาล์วน้ำปิดเปิดเอาไว้ เพื่อในตอนที่เราต้องการให้น้ำแรงนะครับ เราก็ จะปิดวาล์วตัวนี้ไปเปิดอีกร่องถ้าต้องการให้น้ำร่องนี้แรงก็จะปิดวาล์วตัวอื่นนะครับเพราะว่าจะวางไว้ทุกตัวนะครับ ก็ใช้แป๊บก็อยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลนะครับ แป๊บยี่สิบห้ามิล ส่วน ท่อน้ำหลักก็อยู่ที่ นิ้วครึ่งครับนิ้วครึ่งก็พอนะครับเพราะว่าลุงบุญปลูก แค่หกร่องนะครับ ก็คิดว่าพอนะครับ แหล่งน้ำเพราะว่าถ้าเปิด ในการลดก็จะ เปิดครั้งละ สองร่องนะครับเปิดครั้งละสองร่องก็จะเปิดวาล์วเอาไว้นะครับ ส่วน ถ้าร่องไหนเราไม่ได้ทำการลดนะครับก็จะทำการปิดวาล์วไว้นะครับนี่เป็นแป๊บนิ้วครึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะปิดเปิดได้ทุกตัวนะครับสามารถที่จะปิดเปิดได้ทุกตัวนี่ครับ ก็วาง เป็นวาล์ว ปิดเปิดไว้ทุกตัวนะครับ ตามข้อแยกนะครับเพื่อที่จะ ขึ้นไปบนร่องนะครับ ก็จะวางแป๊บเอาไว้ ทุกตัว ก็ใช้แป๊บยี่สิบห้ามิลทุกตัวนะครับ ก็ ในตอนที่ต่อไว้ครับถ้ายังไม่ได้รดน้ำก็ให้เปิดวาล์วเอาไว้นะครับ ให้เปิดวาล์วเอาไว้อาจจะ แข็งไปสักนิดนะครับเพราะเป็นวาล์วน้ำที่ลุงบุญใช้ในปีที่แล้วนะครับ ให้เปิดวาล์วไว้ เหตุผลที่เราเปิดวาล์วไว้ถ้าเราวางเครื่องดูดน้ำขึ้นมา ถ้าปิดนะครับ เกิดลืมขึ้นมาท่อน้ำก็จะแตกหรือว่าหลุดนะครับ นี่เป็นการวางระบบน้ำนะครับ ส่วนมะละกอของลุงบุญนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หอกนะครับ อาจจะ มาปลูกเป็นต้นกล้าก็ได้นะครับตอนนี้ มีอยู่สองทางนะครับ ก็ยังไม่หอกนะครับอาจจะใช้ต้นกล้าครับเพราะว่าลุงบุญก็ เตรียมต้นกล้าไว้เยอะแล้วนะครับ นี่ครับเป็นการวางระบบน้ำวันนี้ ทุกตัวต้องวาง วาล์วเอาไว้แล้วก็เปิดทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันตอนที่เรา ตั้งเครื่องดูดน้ำนะครับตอนที่เราตั้งเครื่องดูดน้ำ หากเราเผลอเลยนะครับ ปิด วาล์วน้ำเอาไว้ แป๊บ สายหลักนะครับแป๊บเมนหลักอาจจะแตกได้นะครับหรือว่าหลุดได้ นี่เป็นการวางแป๊บระบบน้ำเอาไว้ก็ใช้แป๊บยี่สิบห้ามิล ทุกร่องนะครับทุกร่อง นี่ครับอันนี้ก็เป็นวาล์ว ต่อไว้ทุกตัวนะครับต่อไว้ทุกตัว ตรงนี้ลุงบุญก็ ใช้ เป็นวาล์วหลักเอาไว้นะครับ ใช้ปิดเปิดนะครับ เพราะว่าตัวนู้นลุงบุญไม่ได้ติด วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำหมดก็เลยใช้ เป็นวาล์วน้ำตัวใหญ่ มาปิดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ใน ตอนที่เราต่อก็ให้เปิดวาล์วทิ้งไว้นะครับ อย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับให้เปิดวาล์วทิ้งไว้ เพื่อป้องกัน การหลุดหรือว่าการแตกของแป๊บน้ำนะครับ นี่ครับ เป็น สุดปลายท่อนะครับอันสุดท้ายก็ ไม่ต้องใช้วาล์วนะครับก็ ใช้ข้อหอเลยต่อเอาไว้นะครับ แล้วก็ บังเอิญมีวาล์วน้ำตัวใหญ่อยู่ประมาณนิ้วครึ่งก็ เอามาติดไว้ หากเราต้องการที่จะ ไม่ลดตัวโน้นก็ให้มาปิดวาล์วนี้ได้นะครับปิดวาล์วตัวนี้ได้ หรือว่าถ้าเราต้องการลด แค่ สองแถวด้านหน้านะครับ ก็มาปิดวาล์วตัวนี้ สองตัวนี้แล้วก็ อีกตัวนะครับ ด้านหน้าก็จะ ลดได้นะครับหรือว่าถ้าเราต้องการมาลดฝั่ง ทางด้านนี้นะครับก็ให้ปิดวาล์วฝั่งโน้นเอาไว้เพราะฉะนั้นการ วางระบบน้ำนะครับ ให้ใช้วาล์วน้ำ ปิดไว้ทุกตัวนะครับปิดเปิดได้ทุกตัวนะครับ เพื่อเป็นการ สะดวกในการลดน้ำของเรานะครับ เราต้องการให้น้ำแรงก็ ปิดวาล์วตัวอื่นที่เราไม่ต้องการแต่ถ้าต้องการให้น้ำ แบบไม่แรงเกินไปก็เปิดวาล์วเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เป็นการ วางระบบน้ำ เพื่อ ลดมะละกอนะครับ ครับก็วันนี้ก็ ลุงบุญก็ได้มาวางระบบน้ำ ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย มีแค่ ค่อยเอาเครื่องมาเทสดูนะครับว่าน้ำจะ ออกแรงขนาดไหนนะครับส่วนหัวสปริงเกอร์นะครับส่วนหัวสปริงเกอร์ นี่ครับลุงบุญใช้มินิสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ แต่ ก็มีครับบางตัวก็ขาดหายไปบ้างเพราะว่าเป็นของเก่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะต้องหาซื้อมาซ่อมนะครับ นี่ครับ คิดว่าอยู่ในหลุมที่ใกล้ๆก็คงจะ อ่า พอที่จะถึงนะครับพอที่จะถึง เพราะว่าหัวสปริงเกอร์แบบนี้ก็กินระยะประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับก็ถึง นี่ครับก็ บางอันก็หลุดหายไปนะครับนี่ครับบางอันก็หลุดหายไป ก็คิดว่า ต้องซื้อมาซ่อมใหม่นะครับ หรือว่าถ้า ไม่ต้องการซื้อมาซ่อมก็ให้ถอดนะครับถอดนี้ออกแล้วก็ใช้สกอตเทปดำนะครับสกอตเทปสีดำนะครับที่ใช้ พันสายไฟนั่นแหละครับ ปิดเอาไว้แล้วก็มาเจาะรูตรงหลุมก็ได้นะครับมาเจาะรูตรงหลุมก็ได้ใช้ระบบน้ำหยดน้ำพุ่งก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อเป็นของเก่าก็ตอนที่ เก็บ หรือว่าเรามาคลี่สายออกมาใหม่เขาก็อาจจะหลุดอาจจะหักไปบ้างนะครับ ก็ต้องมาซ่อมแซมกันใหม่นะครับ ก็ต้องใช้สกอตเทปสกอตเทปมามามาปิดเอาไว้นะครับ อ่าแป๊บ พี อี เขามีอ่าอุปกรณ์ในการอุดรูนะครับ แต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์อุดรู หลายๆตัวเข้าไปนะครับแป๊บก็จะเล็กลงนะครับเพราะว่า ค่อยๆอุดไปอุดไปอุดไปนะครับ ลุงบุญจึงแนะนำให้เพื่อนๆนะครับถอดของที่เสียออกแล้วก็ใช้สกอตเทป สีดำนะครับ ที่เราใช้ พันสายไฟนั่นแหละครับมาปิดเอาไว้สัก สี่ห้ารอบก็อยู่แล้วนะครับเพราะแรงน้ำเขาเดิน ไปตามแป๊บนะครับเขาไม่ได้ มาดันตรงนี้จนมากเกินไปนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นการวางระบบ น้ำให้กับร่องมะละกอก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จสมบูรณ์ ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมการวางระบบน้ำ ให้กับร่องมะละกอวันนี้ลุงบุญก็ทำได้เสร็จ เรียบร้อยนะครับ ก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจเพื่อนๆนะครับ จงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับให้กำลังใจลุงบุญนะครับช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าจะใช้ หัวสปริงเกอร์ หรือว่าใช้ระบบน้ำพุ่งน้ำหยดนะครับ ก็ท้ายนี้แล้วก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีแต่ความสุขกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ